อย่าเพิ่งจับนะ
ถ้าใส่ตัวเองไม่ได้เอามองอันนี้ไป อายุมาริปุเรนติสาคลัง
ปฏิภาณโสติทัสสะนาคาโสทัสโส
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. เย้ โอเคโอเค วันเกิดหนูเองนะคะ happy happy ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่เป็นกำลังใจให้หนูมาโดยตลอดเลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ หนูสัญญาว่าจะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดและก็จะพยายามลงให้บ่อยมากขึ้นนะคะ <laughs> สัญญาจริงๆค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาเป่าเค้กวันเกิดให้ตัวเองนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะคะ ที่ทุกคนส่งเข้ามานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย